วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ใช้แค่เครื่องนวดอย่างเดียวนะคะ หาคอลลาเจนมาทานด้วย แล้วก็วิตามินซีนะคะ แต่คิดว่าเครื่องนี้เหรอ มันยังอ่อนนะคะ ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ไวเราว่าน่าจะเป็น Re-aging นะคะ ที่เหมาะกับผิววัย 40 30 ขึ้นไปนะคะ เราก็ 40 แล้ว เพราะว่าเครื่องตัวนั้นมันจะลงลึกถึงกล้ามเนื้อนะคะ ชั้นล่าง อันนี้แค่แบบชั้นใต้ผิวนิดหน่อยนะคะ มันจะอ่อนกว่า ก็เลยต้องใช้เวลานานนะคะ แต่มันก็คงจะดีตรงที่มันมีโหมดเย็นนะคะ แต่เครื่องนั้น Re-aging น่าจะคุ้มค่ากว่า แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้เร็วกว่า มีตังก็ไปลิฟหน้าค่ะ รอสามีรวยอยู่นะคะ รอสามีรวยพาไปลิฟหน้านะคะ ตอนนี้ก็มีคุยอยู่คนนึงนะคะ บอกว่าจะมาเดทอีก 3 อาทิตย์ข้างหน้านะคะ ดูก็จริงจังมากเลยค่ะ ของเราก็ยืนหยัดไว้ที่ไม่มีเซ็กก่อนแต่งงาน แล้วก็ต้องได้สินสอด ก็คุยกับเขาไว้แล้วนะคะ เขาก็ รับเราได้ค่ะ แล้วก็รับผิดชอบ เลี้ยงดูเรา 100% แล้วก็เขาก็ให้ ใจดีมากเลยค่ะ เขาแค่พูดนะคะ แค่คุยกันนี่รู้สึกว่าเขาชอบเรามากเนาะ แต่เราก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับสแกมเมอร์ไว้แล้วนะคะ ไม่กลัวนะคะ ไม่แก่ค่ะ อายุ 33 รุ่นน้องเราอีก เราก็ถามเขาอยู่ว่า เราจะเป็นภาระให้เขาหรือเปล่านะคะ กลัวจะเป็นภาระเกี่ยวกับ เขาจะไปยืมเงิน <laughs> ไปกู้ยืมมาหรือเปล่า เพราะไหนต้องซื้อบ้านด้วยนะคะ แต่เขาก็พูดดีนะคะ จะซื้อบ้านให้ ให้เงินเดือนใช้ เขาก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูไม่น่าเบื่อ แล้วเราก็ไม่ชอบคนน่าเบื่อ ไปไปมามาก็ไม่ชอบแล้วค่ะ คนน่าเบื่อ คนน่าเบื่อในแอปมีเยอะมาก นี่เขาก็มีความเท่ ลุคดูแบดบอยนะคะ มันเหมือนเป็นแบบยังไงไม่รู้ แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ ต้องรอดูผลลัพธ์ เดี๋ยวจะลงอัพ ให้ดูนะคะ สินสอด 2 ล้าน แล้วก็พอดีรถ ที่ พี่สาวพังนะคะ รถกระบะพัง เพราะว่าพ่อ เมานะคะ ขับรถชน แต่ดีที่ไม่มีคู่กรณี แต่ว่า รถพังสภาพยับเยินมาก แล้วพ่อก็ กระดูกเหล็กมากไม่เป็นไรนะคะ ก็ดีโชคดีไปนะคะ แต่ข้อเสียของพ่อก็อย่างนี้ค่ะ ตอนเมา เป็นคนที่ขับรถเก่งมาก แต่ถ้าเมาเป็นเรื่องเลยค่ะ ไม่รู้อะไร เป็นคนละ เนี่ย ถ้าเขาแบบว่า แต่พูดดีมากเลยค่ะ แบบอะไรก็ตามใจหมดนะคะ จะพาไปไหน <laughs> อยากไปไหนก็ไม่ขัดเลย เราจะเจอคนดีขนาดนี้เลยใช่ไหม ก็คอยดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เขาก็จะ <laughs> อันเนี้ยค่ะ ว่าจะไปฮันนีมูนสวิตเนาะ คุยกันเล่นๆไว้นะคะ แต่เขาคุยจริงจัง ทีนี้รถเกิดอุบัติเหตุรถพัง เราก็สงสารพี่สาวเนาะ เพราะว่าที่บ้านขายของชำนะคะ ใช้รถนี้อะค่ะไปขนของด้วย รถกระบะ แล้วก็ไม่มีประกันด้วยค่ะ ไม่ได้ทำประกัน รถสภาพยับ เขา ก็ส่งรูปให้เขาดู เขาก็บอกว่า น่าจะต้องซื้อใหม่แล้วนะ <laughs> ถ้าจะต้องซื้อใหม่ แล้ว อู่ซ่อม บริษัทนะคะ เขาก็ปิดช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้ซ่อมเท่าไหร่ เราก็เลยขอเขาพูดบอกว่า ยังไม่อยากไปสวิตแล้วตอนนี้ อยากเอาเงินที่ไปเที่ยวสวิตมา ซ่อมหรือว่าซื้อรถใหม่ให้พี่สาวนะคะ เขาก็โอเคค่ะทุกคน เกิดมายังไม่เคยเจอผู้ชายดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าจะพาไป เราก็บอกเขาเองนะว่า ให้ฮันนีมูนที่นี่แหละ <laughs> พูดกันไป ในชีวิตก็ยังไม่เคยเจอคนดีๆ แต่ว่าก็พัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะ สายจิตวิญญาณ เอาเงินสวิต <laughs> ฮันนีมูนสวิตมา เฮ้ยเขาตอนที่เราถามเนาะฮันนีมูนสวิต ดีไหม เราก็เกรงใจเขาอยู่ว่ามันจะแพงไปไหม แต่เราก็เขียนใน dream list แล้ว ก็ส่งให้เขาอ่านทั้งหมดนะคะ ผู้ชายที่เข้ามานี่ยากหน่อยค่ะ เพราะว่าในโปรไฟล์เราก็เขียนว่าถ้าใครอยากจะเป็นภาระก็กรุณาติดต่อฉัน <laughs> แล้วก็เขียนว่า serious I'm looking for serious with sugar daddy นะคะ <laughs> คนนี้ก็มา 10 วันเลยค่ะ สวิตเขาบอกว่า แล้วก็เกรงใจเขาอยู่ว่าจะแพงไหม เขาบอกว่าไปได้10 วันเลย แต่พอดีเจออุบัติเหตุเนี่ยนะคะ พ่อชน แต่โชคดีที่พ่อไม่เป็นไรเลย <laughs> พ่อนี่สุดยอดเลย ทำเรื่องเลย แล้วค่าจัดงานแต่งเขาก็จะออกให้นะคะ ก็จะแต่งแบบเรียบๆประหยัดแบบพี่สาวค่ะ แล้วก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าเจอกันแป๊บเดียว แต่ก็เขาอยากจะคุยเรื่องจริงจังเลย เพราะว่าเราเขียนว่าไม่มีเซ็กก่อนแต่ง แล้วก็หาความสัมพันธ์ที่จริงจังเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนที่สามารถเลี้ยงเราได้ 100% เรื่องเงินเดือนเขาก็เป็นคนเสนอเองนะคะ เขาจะให้เงินเดือนใช้ ก็เป็นแม่บ้านให้เขาเนี่ยค่ะ แต่โหด เขาบอกว่า เขามีความต้องการทางเพศวันละ 7 ครั้งนะคะทุกคน เฉลี่ยแล้วก็วันละ2 ชั่วโมงนะคะ ครั้งละ20 นาที แต่เราดูเขาก็เป็นคนล่ำนะคะ สูงเกือบ 190 สูง 188 เมตร 188 เซน ของเรา 152 เขาหนัก 85 กิโลเมตร <laughs> กิโลกรัม กิโลเมตร เขาหนัก 85 กิโลกรัม เราหนัก 49 แต่คุยกันแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากเลยอะค่ะ เขาตามใจเราเลยอะ มันรู้สึกไม่เหนื่อยอะค่ะ ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ดี แล้วก็รู้สึกเขาแบบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชอบเรามากกว่าที่เราชอบเขา แล้วก็ดูเป็นพยายามดีค่ะ แล้วก็เรื่องแหวนมั่นก็ถามนิ้วเท่าไหร่ เขาก็จะไปสั่งแหวนมั่นมาให้นะคะ คอยดูนะคะทุกคน อีก3 สัปดาห์เขาจะมาเดท ก็มีการเดทด้วยนะคะ ตั้งใจทำทุกอย่าง เขาก็ทานเผ็ดได้ด้วยค่ะ ดีค่ะ เพราะว่าเดทครั้งที่แล้วคนนั้นนะคะ เขาทานเผ็ดไม่ได้ แต่ความจริงเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขามากนะคะ คนนั้น ก็รู้สึกเฉยๆเหมือนในแอปอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันเยอะ แค่เขาก็แค่มาเที่ยวผ่านมานะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาหาเราหรอกค่ะ ก็เข้ามาเที่ยว เราเองก็เหมือนกัน แค่อยากจะไปเช็ค เราก็ไม่เคยออกไปเดทกับฝรั่งเลยอะค่ะ เป็นคนแรกคนนั้นอะพาไปทานอยู่ร้านอะไรอะ โกลเด้น อยู่พัทยา ก็เลี้ยงดีอยู่ค่ะ แล้วก็เราก็สั่งของแพงเลยอะค่ะ ผัดอะไรอะ แต่มันก็เลี่ยนเนาะอาหารน่ะ ฝรั่ง จานละ500หรือเปล่า แพงเหมือนกัน เราก็สั่งนะคะ เราก็อยากให้ผู้ชายเปย์นะคะ เขาก็ดูชอบเราอยู่นะคะแต่เขา ก็เป็นฝรั่งนะคะก็ เราไม่ชอบที่เขาสูบบุหรี่เราตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันเยอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาชอบสูบบุหรี่ด้วย ยิ้มก็ฟันเหลือง เราก็เลยรู้สึก ไม่ชอบอะค่ะเราชอบคน ใจเราชอบคนออกกำลังกายรักสุขภาพนะคะ แล้วคนนี้อะค่ะเขาออกกำลังกายแล้วเขาก็รักสุขภาพแล้วก็ไม่ทานแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ด้วยค่ะ ก็เลยดี ก็เลยเปิดใจนะคะ ถึงจะไม่ใช่ฝรั่งนะคะเขาไม่ใช่ฝรั่ง เขาแบบแต่ว่าเขามาอยู่อังกฤษนานแล้ว เขาบอกว่าทำงานเกี่ยวกับ การเงินอะไรเนี่ยแต่เราก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ดู บุคลิกแล้วไม่เหมือนนะคะมันเหมือนแบบ <laughs> บุคลิกแบดบอย เราก็ถามอยู่ว่า จะมาคบกับเรานี่เขาจะต้องเป็นหนี้เป็นสินอะไรไหม เราก็กลัวนะคะ ว่าเขาจะไปกู้หนี้อะไรมา <laughs> เขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นหนี้เขารวย ก็รอดูนะคะ รวยจริงหรือเปล่า อิตาลีมันมีตังเท่าไหร่นะคะ เจอคนที่เห็นคุณค่าเราแล้วมันดีจังเลยค่ะทุกคน ตอนช่วงหนึ่งอ่ะเราไปคุยกับคนแก่เนาะ เพราะว่าเรา หลุดจากคนหนุ่มที่แบบว่าหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝรั่งที่หล่อๆเขา สำหรับเราอ่ะเขานิสัยไม่ค่อยดี ชอบโชว์อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ส่งภาพโป๊อะไรกับเขานะคะแต่เขาชอบนั่นแหละค่ะเราก็หลุดจากคนหนุ่มนั้นมา ก็คุยแบบว่าตอนนั้นช่วงนั้นเรายังไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเองเท่าไหร่ เรายังไม่ค่อยจิตยังไม่แข็งเท่าไหร่ก็หลงหลวมตัวยังคุยกับเขาต่ออยู่เพราะว่าเขาบอกว่าจะ ให้เราเป็นแฟนอะไรเงี้ย แต่คุยไปคุยมาก็ไม่ใช่แล้วเราต้องยึดที่ตัวเองเป็นหลักนะคะเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆ เพราะว่าการเดินทางสายฝอเนี่ยนะคะต้องรักตัวเองให้มากๆจริงๆแล้วก็ห้ามส่งรูปโป๊ ห้ามจี้ตามเขานะคะบ้าจี้ตามเขานะคะ เขาจะพูดอะไรเราก็ไม่นั่นนะคะ ส่วนคนเราก็เลยไปพอมีฝรั่งแก่มาเราก็เห็นว่าเขาดูดีแล้วเขาก็ชอบเกี่ยวกับวาดรูปเขาเป็นศิลปะ เขาเป็นศิลปินอาร์ติสนะคะแต่ไปไปมามาเขาบอกว่าให้เราอ่ะ เดินทางไปหาเขาที่ออสเตรีย โดยเขาจะส่งค่าเดินทางให้แต่เราก็เลยไม่ไปนะคะแล้วก็มันมี red flag ด้วยอะค่ะเหมือนเขาด้อยค่าเราด้วย ว่าเราจนอะไรเงี้ย เขาไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่า เขาพูดอ้อมๆนะคะเหมือนเราไม่มีค่ามากพอสำหรับเขาอะไรเงี้ย เราก็เลย ไม่คุยเลย แต่ก็ไม่ได้บล็อกอะไรเขาอะค่ะก็บอกว่า ฉัน จะ ไม่บล็อกคุณแต่ว่าเผื่อฉันจะได้ไปเที่ยวที่ออสเตรียนะคะจะได้ไปดูผลงานของเขาศิลปะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่วาดรูปสวยมากเลยค่ะ แต่ก็ดีแล้วค่ะหลุดจากคนแก่มานะคะแก่อายุ61นี่แหละค่ะ เขาก็ดูดีอยู่ค่ะยังดูดี แต่ว่าก็ผอมอยู่ <laughs> ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเป็นนางพยาบาลนะคะทุกคน พอต่อมาก็นิ่งนานเลยค่ะเราก็มาสนใจกับตัวเองมากกว่าฟังเกี่ยวกับการพัฒนา ตัวเองอะไรเงี้ยความรู้เยอะๆแล้วก็สนใจใส่ใจตัวเองดีกว่าแล้วก็ ดูไปดูมาคนที่เข้ามา ส่วนมากก็จะชอบโชว์แต่ว่าเราก็เริ่มดูออกแล้วค่ะว่าโปรไฟล์แบบไหนเป็นอะไรยังไง จะมาไม้ไหนนะคะจะมาซื้อจะมา แค่อะไรอย่างเงี้ยนี้แล้วก็ดูเป็นแล้วค่ะ พอมาเจอคนนี้เขาไม่มีคุยเรื่อง18บวกก่อนเลยนะคะเขาจะพยายามเขาจะพูดให้เราจนกว่าเราจะไว้วางใจเขาเกี่ยวกับว่าเราสามารถทำอะไรให้เขาได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะอย่างเช่นซื้อบ้านที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าจะซื้อบ้านพูลวิลล่าที่นี่ที่พัทยา แล้วก็ จะซื้อเขาพูดเองว่าจะซื้อแหวนมั่นให้แล้วก็ ค่าสินสอด2 ล้าน แล้วก็มีเราขอให้เขาซื้อรถให้แม่ให้พี่สาวใหม่นะคะเพราะว่าพี่สาวเป็นคนที่เลี้ยงพ่อแม่ แล้วแฟนพี่สาวเขาก็จนกว่าพี่สาวนะคะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนผัวรวยช่วยให้รอดด้วยนะคะ หาผัวรวยดีกว่า เกิดเป็นผู้หญิงนะคะพัฒนาตัวเอง แล้วก็หาผัวรวยดีกว่าค่ะเพราะว่าก็เคย ผัวจนๆก็เคยเจอแล้วไม่ดีเลย จนแล้วยังนิสัยไม่ดีนะคะ แบบเรนนี่เมย์เขาบอกค่ะ แบบนั้นแหละ ถึงถ้าจะเจอผัวรวยแต่เขาเจ้าชู้แล้วก็มีโอกาสหาเงินจากเขาได้นะคะ อย่างน้อยเขาก็ให้เงินเราใช้นะ ส่วนคนนี้ก็ <laughs> ดูแรกๆก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เขาเป็นผิวสีนะคะทุกคน แต่ว่ามันมีอะไร เขาก็ดูมีความแบบมีเสน่ห์ของเขาอยู่นะคะ หน้าคล้ายๆคล้ายๆไฮ Paper Plane Paper Plane ค่ะ คล้ายๆกัน แบบตาจะโบกปากนะคะ เวลายิ้ม เหมือนกัน แต่ว่าเขาตัวใหญ่ แล้วเขาก็เป็นคนนิสัยตามที่คุยมาเขาน่ารักค่ะ ไหน น่ารักดูใจดี แล้วก็เอาเราเป็นใหญ่เป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็จะไม่บังคับอะไรเรา แล้วก็จะมาออกเดทเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ทำอะไรให้ถูกต้อง ทันทีที่เขามาเขาก็อยากจะไปที่บ้านเลยนะคะ เดินทางกับเราไปที่บ้านไป ก็คุยกันดีถูกคอดีนะคะ แล้วเขาก็นู่นคุยถึงเรื่องมีลูกมีเต้า <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะหย่า แล้วก็ส่งช่อง YouTube ของเราให้เขาดูนะคะ ตอนที่คุยกันใหม่ๆเราก็บอกว่าเราไม่มีเงินเตะ ไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ เราก็ไม่มีเงินเก็บจริงๆอะค่ะ เราจนด้วย เพราะว่าถ้าสแกมเมอร์จริงๆ มันก็คงไม่อยากรู้จักเราหรอกค่ะ ถ้าเราไม่มีเงินเก็บเนาะ จริงๆทุกคน เพราะว่าตอนที่เคยถูกหลอกอะเราก็ไปบอกเงินเก็บ <laughs> โง่จริงเลย ไปบอกว่าตัวเองมีเงินเก็บ มีเงินเก็บเท่าไหร่ แล้วก็พยายามทำตัวขยันให้เขาดูว่าวันนี้ทำอะไร หารายได้ยังไงอะไรเงี้ย แท้จริงแล้วคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามจริงๆค่ะ ไม่ต้องพิสูจน์ตัวตนอะไรเลย ก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ ในเวอร์ชั่นที่เราก็ชอบตัวเองนะคะ แล้วเขาก็เอารูปเรานะคะ ลงหน้าจอมือถือเขาด้วยค่ะ <laughs> รูปนี้ ก็ไม่รู้นะคะ ก็รอดูนะคะ ผลลัพธ์ แต่ว่ามันก็มีอะไรแปลกๆอยู่นะคะ เราก็สังเกต เราแต่ก่อนที่จะเข้าสายฝอเล่นแอปนะคะ ก็ไม่เคยชอบคนแบดบอยอะไรลุคที่มีลายสักอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แต่ไปไปมามามาเจอคนหนึ่งที่ชื่อคอดิโอนะคะ เขาเซ็กซี่มากเลย <laughs> แล้วทีนี้ แต่เขาก็แบบแบดบอยจริงๆอ่ะ ก็อย่าไปเล่นกับเขาเลยนะคะ เราก็รู้ว่าผู้ชายประเภทนี้มันอันตรายเนาะ เราก็รู้ เราก็ไม่นั่นหรอก ไม่ได้หลงกลเขานะคะ ก็เสียดายอยู่ แต่ว่า <laughs> เสียดายนิดนึง ว่าเขาเซ็กซี่มากเลย เป็นคนอิตาลีนะคะ หล่อมากจริงๆอ่ะ แต่เรารู้ว่าสักวันเขาก็ต้อง เราก็เป็นแค่ทางผ่านของเล่นอะไรเขาเนี่ย แต่พอมาฟังเกี่ยวกับเพิ่มคุณค่าให้กับผู้หญิงนะคะ เราก็ทำไม่ลงค่ะ เขากลับมาง้อด้วยนะคะ ตอนทีนึงเขาบล็อกไปเพราะว่าเราไปเยอะกับเขานะคะ ถ้าเห็นว่าเขาเท่ แล้วก็กลับมาเราก็ไม่สนใจเขาเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้ว่ายังไงต้องเป็นอย่างนี้แหละ เขาก็ไปง่ายๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องเสียใจอยู่ดี พอมาเห็นคุณค่าของตัวเอง แต่ว่าเอาจากเขาออกจากหัวไม่ได้อะค่ะ เขา ไปไปมามาเราก็มาชอบคนลุคแบดบอย <laughs> มันแบบมันไม่รู้มันติดตาตึงใจเลยไม่รู้ ทำอะไรก็เท่ไปหมดเลยอะ แล้วก็เก่งด้วยเนาะ เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ เราก็เชื่อนะคะ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาทำงานอะไร ก็อยู่กรุงเทพเนี่ยค่ะ ไปหากัน เขาก็บอกว่ามาหาเราพัทยาได้ แต่ว่าดูเขาเล่นเกมนะคะ เพราะว่าดูเงียบๆอะไรเงี้ย มันตอนจะคุยก็คุย โอ๊ย ก็เน้น18บวกอย่างนั้นแหละค่ะ ตามสไตล์เขาอะ อายุ31 ต่อมาเราก็พยายามจะลืมเขา มันก็ลืมไม่ได้หรอกทุกคน มันไม่รู้มันเป็นอะไรอะ ไปดูใครมันก็รู้สึกจืดชืดไปหมดเลยอะ เราก็เริ่มรู้สึกเบื่อ ชอบ ใจจริงอะ เราชอบคนที่เซ็กซี่อะเนาะ ออกกำลังกาย <laughs> ดูไม่น่าเบื่อดี เราก็เลยยึดตามนี้ มาหาคนคุยใหม่ เราต้องยึดตามนี้ ต้องเซ็กซี่ ที่สำคัญต้องมีตังค์ด้วย <laughs> ตามเงื่อนไขเรา <laughs> Gold digger มากเลย สวยไม่มาก แต่ gold digger นะจ๊ะ ก็เราไม่ทำแค่เพื่อตัวเองเนาะ ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณพี่สาวด้วย <laughs> ที่ดูแลพ่อแม่นะคะ เราอยู่บ้านไม่ได้จริงๆค่ะ อยู่บ้านแล้วไม่มีความสุข เบื่อชีวิตบ้านนอก ชอบพัทยาเนี่ยค่ะ แต่เราไม่ได้ชอบเที่ยวอะไรนะคะ ไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ไม่เคยเลยค่ะ ตอนที่มาอยู่คนเดียวที่นี่ ไม่เคยเที่ยวกลางคืนเลย เราก็ไม่ดื่มไม่สูบอยู่แล้ว เด็กอนามัย เด็กอนามัยจัด แต่เราก็ ลึกๆทำไมมันต้องอยากมีแฟนเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน อยากมีคู่ ตั้งแต่มันก็โหยหาความรักตั้งแต่เด็กแล้ว รู้สึกขาดความอบอุ่นอะไรเงี้ย มันเป็นเวรกรรมหรือเปล่าของคนนะคะ ที่อยากจะ มีแต่ความรัก โหยหาความรัก การเรียนรู้จิตวิทยาความรักนี่ดีมากเลยจริงๆ จะคุยเรื่องอะไร เราก็โตๆแล้วเนาะ ต้องมองหาความมั่นคงให้กับชีวิต ไหนอะ แผ่นดินไหวอะไร น้ำท่วมอีกใช่ไหมคะ ผัวรวยช่วยให้รอดอีกแรง <laughs> จำไว้นะคะ ผัวรวยช่วยให้รอดอีกแรง ก็มีอยู่คนรวยมาทักอีก แต่คนรวยไม่หล่อ คนรวยไม่ดูแล้วไม่เท่ ไม่ดูแลตัวเอง เราก็ไม่เอาละ มันไม่มีความสุขนะทุกคน มันต้องมีความเท่บ้างอะ แล้วเขาคนนี้เขาก็เล่นกีฬาด้วยอะ สปอร์ต ฟุตบอล บาสเกตบอล แล้วก็เล่นดนตรีด้วยค่ะ R&B ตามสไตล์คนผิวสีเนาะ ก็ลองดูค่ะ ลองติดตามดูนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวเราจะอัปเดตเสมอ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ที่มารับชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย มีความสุขสมหวังนะคะ ร่ำรวยเฮงเฮง ร่ำรวยเฮงเฮง